สวัสดีนะจ้า ยายนี้เสียงใสๆมาแล้ว สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะยายนี้ชนบทมาแล้วนะจ้า เมื่อนี้มาทำขนมอยู่ผู้เดียวเด้อ เหลนไปแล้วหลานไปแล้วเด้อ ช่วงนี้ทำอยู่ผู้เดียว <laughs> ทำขนมโดนัทจิ๋วนะคะสวัสดีนะคะ Bonjour aujourd'hui ça va bien Bonne ตาบาตาบาเดโตเจอ มีฮาวมีฮาว <laughs> How are you today? I okay. I working from Donut Jiu. <laughs> Today work alone, yeah. But children go school, yeah. <laughs> โอ้ยมื้อนี้เด้อ มาม้อยอยู่ผู้เดียวเด้อค่ะพี่น้องจ้า <laughs> สบายดีกันบ่เนาะคิดฮอดเด้อค่ะ ช่วงนี้ก็อากาศ ฮ้อนฮ้อนเนาะ <laughs> โอ้ยนี่นี่อากาศมันคือไม่ค่อยอำนวยเลยเนาะพี่น้องจ๋า เลยมานั่งเมามอยซอยนึงเด้อค่ะพี่น้องทำขนมไปพร้อมเด้อค่ะ ดูแลพี่ชายพร้อม <laughs> ครบเซตเด้อค่ะ <laughs> แล้วก็มีความสุขเลยค่ะพี่น้องจ๋า ทำขนมทรงเด้อค่ะทรงได้สี่ล้านแล้ว ทยอยสี่มือสี่มือทำเทือหนึ่งจ้ะ บางเทือก็สามมือจ้ะแต่ช่วงนี้จะสี่มือเนี่ยเพราะว่าดูแลพี่ชายนั่นหน่อย จะซาจังหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง อากาศมันร้อนเนาะแต่ทั้งไปมีความสุขดี ดีก็อยู่ซื่อๆ <laughs> สบายดีปะจ้าสบายดีปะจ้า มานั่งทำหัวมุมตรงนี้แหละเปลี่ยนเปลี่ยนมุมแด ทำข้างนอกแดทำข้างหน้าแดทำข้างในแด สลับปรับเปลี่ยนกันไปเนาะพี่น้องเนาะ อย่างนี้ก็อยู่สิแหละเพลิดเพลินดี <laughs> ต่อไปว่าจะซื้อไอ้เครื่องไอ้ทำไอ้ รังผึ้งเนาะ ขนมรังผึ้งตอนนี้กำลังศึกษาอยู่กำลังเรียนรู้อยู่เด้อขนมรังผึ้งเมื่อไอ้ เอฟ ซี นั่นแหละ YouTube นั่นแหละ เอฟ ซี YouTube นี่แหละเมืองเขาจ้ะ ศึกษาศึกษาจะค่อยๆศึกษาแล้วก็จะหาทำเลยค่ะ ทีนี้จะ ทำขนมเมโดนัทเจลแล้วก็รังผึ้งพร้อมขนมรังผึ้งค่ะ ที่เป็นหูหูตาตาเนาะมันเนาะซื้อเครื่อง เดี๋ยวจะไปหาซื้อเครื่องสักหนึ่งเครื่องหนึ่งโตค่ะ สลับกัน ขนมโดนัทแดขนมรังผึ้งแดค่อยๆพัฒนาเนาะแม่นบอกเออ นี่ก็อยู่เฉยๆนะคะแม่นบอก ขยันอยู่เด้ออย่างนี้ขยันอยู่เด้อ <laughs> ทำแล้วมันก็เพลินดีค่ะอยู่อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อมันก็ยังวายเนาะ ทำนู่นทำนี่ไป เพลินๆมันบอกพี่น้อง ความสุขจัดไปนะคะแม่นบอก มื้อนี้ก็จะส่งสองล้านนะคะ ไอ้ ที่ทำคลิปที่ผ่านมาก็หลานนั่น ส่ง สองล้านสามล้านจ้ะที่นี่ มันหลายมือแล้วเนาะ สามมือสามมือสี่มือนี่แหละนี่ก็ได้ทำอีกจ้ะ นี่ก็ส่งสองล้าน ทยอยทยอยเพราะว่าเครื่องมันน้อยโพดพี่น้องเครื่องมันน้อยโพด ผู้ใดอยากทำเด้อค่ะอย่างนี้จะบอกสูตรเด้อสูตรแบบบ่หลายเด้อค่ะ สูตรแบบบ่ต้องบ่ต้องทำหลายนะ มีไอ้แป้งพันโบกด้วยค่ะพันโบกสองร้อยกรัมนะคะแบบน้อยๆเนาะแป้งพันโบกสองร้อยกรัมนะคะแล้วก็ไข่เบอร์สาม สามใบด้วยค่ะ ไข่เบอร์สามสามใบ แล้วก็ไอ้น้ำตาลนะคะน้ำตาลใน สองร้อยกรัมนะคะน้ำตาลสองร้อยกรัม แล้วก็ไอ้ ผงฟูไอ้หนึ่งช้อนชาเด้อ ผงฟูเฮาหนึ่งช้อนชาเด้อค่ะ แล้วก็วานิลาก็หนึ่งช้อนชาเด้อแล้วก็เกลือนิดหน่อยเด้อค่ะแล้วก็มีไอ้น้ำมัน น้ำมันถั่วเหลืองหรือน้ำมันทานตะวันน่ะไอ้สอง หนึ่งหนึ่งหนึ่งร้อยกรัมเด้อหนึ่งพันกรัมน่ะเออหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยกรัมอืม เวลานั้นเขาก็เอาไข่ เวลานั้นเขาเอาไข่อ่ะ ไข่ลงตีด้วยค่ะไข่สามใบแล้วตีตีด้วยค่ะแล้วน้ำตาลด้วยค่ะน้ำตาลสองร้อยกรัม ตีตีด้วยค่ะลงตีแล้วตีเสร็จแล้วห้ามนมด้วยค่ะนมนี่หนึ่งหนึ่งร้อยกรัมนะคะหนึ่งร้อยกรัม จ้ะ หนึ่งร้อยกรัมตีตีตีด้วยค่ะ แล้วที่นี่ก็ ตีเสร็จแล้วเขาก็เอาแป้งสองร้อยกรัมแล้วแป้งพันบกแล้วตีตีด้วยค่ะตีให้เข้ากันแล้วก็ผงฟูหนึ่งช้อนชา แล้วก็ไอ้ น้ำวานิลาด้วยค่ะ น้ำวานิลาด้วยค่ะ น้ำวานิลาใส่เข้าไปด้วยค่ะ หนึ่งช้อนชาเด้อแล้วเกลือนิดนึงนะคะเกลือนิดนึง อย่าใส่หลายเด้อเกลือมันจะเค็ม แล้วก็ไอ้ ตีเข้าไปตีเข้าไปน่ะน้ำมันนี่ใส่ที่หลังเด้อน้ำมันเด้อน้ำมันพืชเฮาเนี่ยใส่ที่หลังเนี่ยจะใส่ก่อนนะน้ำมันพืชอ่ะ ใส่ก่อนบ่ได้เด้อมันจะรัดโตนะคะพี่น้องก็ตีเข้ากันลองลองลองทำแบบกินก่อนนะคะที่นี่บอกนะแล้วก็ซื้อเตาเนี่ยเตาน้อยๆนี่เด้อ เตาน้อยๆเนี่ยเครื่องนึง แล้วก็เอาเนยจืดสีขาวด้วยค่ะทาทาด้วยค่ะ แล้วให้ให้มีลูกเกดเขาก็หยอดด้วยค่ะเขามีลูกเกดเขาก็หยอดไป มีลูกเกดหยอดไปค่ะ แล้วก็บีบใส่ แล้วก็พยายามปัดหนาปัดหนาอันนี้อยู่เรื่อยเลยด้วยค่ะ เราก็พยายามปัดหนามันอยู่เรื่อยๆเด้อ พอเดี๋ยวมันสิติดเด้อค่ะ แล้วก็ไอ้ซื้อไอ้ที่หยอดน้ำเด้อ ขวดเนี่ยหยอดน้ำเด้อมันจะได้หยอดง่ายเด้อค่ะพี่น้องมันจะได้หยอดง่าย แต่มันหยอดยาก มีแค่นี้บ่มีอย่างมากมายเลยค่ะ ลองทำเบิ่งเด้อ ลองทำเบิ่งพี่น้อง ลองทำเบิ่งเด้อจ้ะ นี่ก็บอกสูตรไปแล้วสูตรคันในแบบลองทำกินนะจ๊ะ ทีนี้ก็เบิ่งในใน YouTube เนี่ย เอฟ ซี เขานั่นแหละเออนี่นี่ถึงทำเป็น พอดีนี่นี่ก็มีพื้นฐานมาจากเมืองนอกน้ำกับพอได้หูไว้หน่อยนึงจ้ะ ทีนี้ยายนี่ก็จะเรียนรู้ไอ้นี่ค่ะเรียนรู้ไอ้ รังผึ้ง ค่อยๆศึกษา เหมือนรังผึ้งอะค่ะ เห็นป่ะนี่ทำ ตัวน่าจิ๋ว <laughs> เพิ่นไปทำคลิปวิดีโอแด้ทำไลฟ์สดแด้กับหลานแด้กับ บัวาใครแหละเออใครมากับสวนสวนมาทำขนมหมดแหละ <laughs> ดูแลพี่ชายน้ำช่วงนี้เออก็ดูแลกันไปบ่ล่ะคนเฮามีซ้ำนี่แหละอืม อย่างมากมายเห็นบ่พี่น้อง <laughs> อันนี้แบบบางนะคะนี่นี่ทำแบบบาง <laughs> โอ้ย แบบน้อยๆบางๆนะ มันในเต่าในนะคะนี่เต่าในเขาก็ทำแบบบางนะคะพี่น้องเต่าใน มันจะได้สมดุลเพราะว่านี่นี่ขายถุงแค่ห้าบาทเอง หลายก็นี่ก็ยังว่าแหละเนาะแม่นบ่ เอาบ่หลายนะจ้ะพี่น้อง เอาพอดีพอดีพอได้เพิ่น นี่เขาก็ทานะคะทาเต่า สองรอบสามสองรอบทาเทือหนึ่งก็ได้ค่ะพี่น้อง สองรอบทาเทือหนึ่งก็ได้ นี่ก็ทำพื้นอยู่ยังสิล่ะพี่น้องเอ้ย ทำไรทำหน้าเขาไม่ได้ดอก เพราะว่าเขาไปทำ เพราะเขาไปทำกันกับแม่ ทำกับเขาไม่ได้ ไม่ไหว เขาไม่เคยทำนา <laughs> ลูกชาวนา อยู่กับนาแต่ไม่เคยทำนา ทำเขาไม่ได้ดอก ไปไม่ไล่ไปไม่ไล่ ทำขนมจะดีแล้ว ดูพี่น้อง เห็นปะ ทำขนมเนี่ยดีแล้วทำหน้าเขาไม่ได้ดอก เกะกะ ทำนาก็ไม่ได้ดอกเกกาพี่น้องเอ้ย <laughs> มาเด้อมาซิมกันได้ยันนี้จะซิมดูอันนี้ก็หน่อยอ่ะ อืม แซ่บอยู่สูตรเก่าสูตรเก่า สูตรเก่าเวลาเดิม <laughs> ช่วงนี้กินขนมตังแล้วเนี่ย นี่แบบง่าย จนมันหน่อยเกินมันกันหวานนะ เพิ่มเพิ่ม <laughs> มีการเพิ่มเลยนะ โอ้นี่ใกล้สุดแล้ว สูตรนี้นี่สูตรเก่าสูตรเดิม บ่เปลี่ยนแปลง สูตรนี้นี่บอกกันแหละอืม ลองทำเด้อ เวลานั้นเราทำเป็นแล้วเราก็เพิ่มปริมาณเอาเด้อค่ะปกติอย่างนี้จะทำไอ้หนึ่งกิโลเด้อค่ะ บางครั้งหนึ่งกิโลบางครั้งครึ่งกิโล อย่างนี้จะทำเด้อ เพราะอย่างนี้ไม่ได้ทำน้อยเพราะอย่างนี้ทรงเนาะทำน้อยไม่ได้ เพราะว่าทำกินน้ำ ทำกินพร้อมเด้อ หลายระบบ <laughs> แซ่บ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  ทำหลายระบบจ้ะ นี่แบบร้อนน้อยค่ะ จะลองทำร้อนหน่อยร้อนใหญ่เบิ่งสลับปรับเปลี่ยนกันไป น้อยหลายก็คือ บ้านนี้เนี่ยเขาขายแค่ถุงห้าบาทนั่นแหละขายขายแพงกว่านี้มันขายไม่ได้ เพราะว่า แถวชนบทนะคะพี่น้องชนบทขายบ่ออก <laughs> แถวชนบทได้ขายบ่ออกนะ ถ้าในเมืองนี่ถุงละสิบบาท ยี่สิบบาทสิบห้าบาทได้อยู่ อย่างของยี่นี้นะขายได้อยู่ แต่ที่นี่เขาอยู่แบบชนบทเขาต้องขายแค่ห้าบาทนะคะห้าบาทนี่ขายดีนะคะสามมื้อหมดนะคะห้าบาทเนี่ย เออ นี่นี่ส่งสิบห้าถุง เดี๋ยวก็ยี่สิบถุงเดี๋ยวก็ยี่สิบห้าถุงสิบสองถุงค่ะ ขายหมดสามมื้อหมดหมดเหลือ เพราะว่าขายถูก <laughs> อันนี้คุยถึงเรื่องขนมเรื่องมันเนี่ย <laughs> หม้อหม้อม้อยขนมนะคะพี่น้อง หม้อม้อยเรื่องขนมนะจ้า แพงมันนี่ไม่ได้ดอกขายบอก ไก่ขันน่ะ เห็นปะ <laughs> คุยไปไกลขันนะเด้อพี่น้อง <laughs> <laughs> มาม้อยเรื่องขนมนะคะ มีความสุขดีเนาะทำไปเรื่อยๆเพลินๆน้อยหลายมันก็เบื่อได้เนาะแม่นบ่ เพราะว่านี่นี่ ล้อบิน สายการบินที่ยายนี่สิไปเนี่ย ยายนี่สิไปเด้อไปของกันตัดเด้อค่ะสายการบินกันตัดไปลง ซิดนีย์เด้อค่ะแล้วต่อเขานูนิวแคลิโดเนียเด้อค่ะมันไปบ่ได้สายการบินบ่เปิดเด้อค่ะก็เลยรอก่อนก็มาทำขนมนะคะ หารายได้เสริมนะคะ พอได้มวนได้คุยได้เมามอย เอฟซีบ่ <laughs> พอได้เมามาม้อยคุยกันมันบ่อืมหาเรื่องเว้ามันบ่ล่ะนี่เห็นบ่ไหวบ่โดนัท ก็น่าเจ๋ว ทำไปกับเพื่อนเด้อพี่น้องเอ้ย มีความสุขไปอีกแบบนึง นี่แหละช่วงล็อกบินก็รอบินเด้อค่ะ ตอนนี้ยายนี้ก็เป็น บ่มีครูแล้วเด้อ บ่มีครูแล้วตอนเนี้ย เป็นสาวโสดเด้อค่ะเป็นสาวโสดนะคะ อยู่ผู้เดียวผู้เดียวแล้วต่อไปเนี่ย นอนคนเดียวอยู่ผู้เดียวแล้วตอนเนี้ยเป็นสาวโสดอ่ะเอ้ยคักขนาดเนาะ สาวโสดเพราะอย่างแฟนเสียไปแล้วจ้ะ เลย อยู่ผู้เดียวละที่เนี่ย ต่อไปวันข้างหน้ากับบ่ฮู้เนาะคนเฮากับบ่ฮู้อีกแล้ว มันมาตอนนี้ก็ อยู่ไปก่อน อยู่คนเดียวสบายจ้ะ สบายเด้อ อยู่คนเดียวก็มีความสุขไปแบบนึงมีคู่ก็มีความสุขไปแบบนึง มันก็ มีหลายรสชาติเนาะแม่นบ่พี่น้อง มีคู่ก็ไปอีกแบบนึง นะไก่บ้านนี่เนี่ยไก่พี่ซ้ายได้เนี่ย พอเดียวพี่ซ้ายมาอยู่น้ำ แกพาตัดตายยังไม่หายดี มาอยู่น้ำ แล้วไก่มันมาเบิ่งน้ำ <laughs> ทั้งไก่ค้นๆนะเนี่ย ครบเซตเลย <laughs> มาดูแลกัน สามารถมันก็ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะตัวสามารถมันก็เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไก่คักเนาะ เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยววันไหนไก่วันไหน เอ้ย คักวะคักวะ มีเสียงไก่ก็ดีได้ตอนเช้าด้วยพี่น้อง มีเสียงไก่ก็ดีคือกันนะตอนเช้านะมันก็เพลินดีคือกันนะอันนี้มาเอานี่ก่อน มีเสียงไก่มันก็มันก็ดีคือกันเด้ เพราะว่า ตื่นขึ้นมาในตีห้าเด้อพี่น้อง ตีสามตีห้ายังก็ไม่รู้อ่ะมันก็ขันของมันอยู่สั่นละพี่น้องเอ้ยไก่กันน่ะ มันก็ขันของมันอยู่สั่นละ ไก่เนาะ เขาก็ขันของเขาอยู่สั่นละ เอ๊ะเอ๊ะเหรอเพื่อนน่ะ มันก็ขันของมันอยู่สั่นน่ะ แต่ก็เขาก็ตื่นเด้มันก็ดีคือกันนะปลุกมันฮักมันมันปลุกเขาอ่ะพี่น้อง ไก่มันเหมือนปลุกเขาไปในตัว มันเหมือนปลุกเขาไปในตัวด้วยพี่น้องไก่เนี่ยเออ เขาเขาเหมือนเขาปลุกเขาไปในตัวเลย <laughs> ดีคือกัน ว่ากันไปเนาะ เอ๊ะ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 นะ พ่อกับแม่เขาวางไหนผมบอก เลี้ยงไก่อะมันดีอยู่อย่างหนึ่ง ของเรานอนเบิ่นๆมันก็ขันเนาะมันก็ปลุกไปในตัวนะเออ ระวางสั้น ไก่มันบ่เหงาได้ยินเสียงไก่น่ะมันถ้าผู้เฒ่าเนาะมันเหงาเนาะเขาอยู่กันมันเหงาน่ะเขาว่าเขาได้ยินเสียงไก่แล้วเขาบ่เหงาเขาวางสิเนาะผู้เฒ่าเนาะ <laughs> ทีนี้ก็พอดีพี่ซ้ายมาอยู่น้ำ เลยเอาไก่เพิ่นมาสามตัวมีไก่โต่งตัวหนึ่งเช้ามันก็แอ๊ะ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 กันน่ะนั่นเนี่ยได้ยินเสียงบ่นั่นล่ะ ไก่บ้านพอน้ำไก่บ้านนี้นี่พอเว้ยอยู่ข้างๆกัน มันเลี้ยงดีตัวไก่น่ะคักวะ <laughs> มันบรรเลงมันบรรเลงกันดีดีจ้ะพี่น้อง มันบรรเลงกันดีจังเลยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะน่ะ บรรเลงดีกันคักๆนั่นแหละ <laughs> ทำขนมกับเพิ่นนะคะพี่น้องจ๋า พอได้ทำคลิปวิดีโอพอได้อยากให้ เอฟ ซี เบิ่งว่าชีวิตนี้อยู่ยังไงมันบ่ มือมือนึงมันบ่อืม บางเทื่อก็เบิ่งบรรยากาศแด่ ส้มหนึ่งส้มนี่แด่อย่างนี้จะนั่นนี้ก็จะผสมผสานกันไปเด้อค่ะบ่แม่นว่าอยู่ที่เดียวแม่นบ่อืม แต่ตอนนี้อยู่ที่เดียวล่ะ ทำขนม <laughs> เพราะว่าไปไหนบ่ได้ <laughs> ต้องทำขนมเด้อค่ะ เพราะว่าขนมมันสิไหม <laughs> Hello how are you today? I working from cake donut, yes, make for go shop, yeah, happy happy happy. <laughs> ฮัลโหล bonjour aujourd'hui toi ça va No ça va bien Content ถวายกาโต yes <laughs> อุ้ย มีฮาวมีฮาวเป็นยังไงนะมีฮาวอยู่โอเคมีฮาวนะ บอนดีบอนดีบอนดีตาแบงตาแบงมาเดียวโตโต สบายดีกันบ่เนาะโปรตุเกสก็ได้ภาษาโปรตุเกสอ่ะ ทีนี้ก็เมาม้อยไปทำขนมไปเลยค่ะ <laughs> เพลิดเพลินนะคะพี่น้อง เพลิดเพลิน พอได้คุยได้เว้าไปก็มีความสุขเด้อพี่น้องเด้อ เออ บรรยากาศมันก็เต็มใจพร้อมเด้อบ่มีแดดเด้อค่ะถ้ามีแดดนี่นะ แสงนี่เข้ามาเด้แต่ถ้าคลิปอะไรต้องย้อนกลับอีก <laughs> ต้องย้อนกลับไปค่ะพี่น้อง <laughs> ขนมสุกแล้ว ไว้เด้อค่ะถ้าถ้ามันร้อนอากาศมันร้อนมันสุกไว้แป๊บเดียวแป๊บเดียวเลยค่ะ มันจะสุกไวมาก ต่อไปได้อค่ะในในนี้ได้มาอยู่เด้อในนี้สีนี่ตัว ซื้อเตาอบเลยค่ะ ไม่ต้องรอลีลีลาเลย เตาอบมาเลยอบตัวเฮาอ่ะ มันจะง่ายขึ้น หาอบอ่ะ อบเป็นถาดๆเนาะมันมีไอ้เบ้าอยู่แล้วก็สบายเลยค่ะ มีเบ้าอยู่สบายเลย สบาย อันนี้มันเบ้ามีแค่เจ็ดเบ้าค่ะแค่เจ็ดเบ้า ไม่ทราบ กินไฟพร้อมด้วยเนี่ย <laughs> มันซ่าแล้วกินไฟพร้อมด้วยเนี่ยธรรมดานะ <laughs> แต่ก็ทำเพื่อมีความสุขละทำไปกินไปนะพี่น้องกินอะไรมากมายแม่นบ่ เพื่อนเพื่อน พ่อกินแน่แม่กินแน่พี่กินแน่เขากินแน่ เพื่อนกินแน่ เว้ยมือทันนี้นี่ทำขนมนี้นี่ก็ให้เพื่อนไปกิน แบ่งปันกันเนาะคนเฮาอ่ะ มันบ่ จะไปหวังอะไรมากมายทำให้เพลิดเพลิน พอผ่านไปมือมือนึงมันบ่พี่น้อง ความสุขจัดไปมันบ่ล่ะ พอได้ทำคลิปมันบ่เฮาอ่ะ พอได้มาเมาม้อยกับ เอฟ ซี กันคิดถึง เอฟ ซี มันบ่ เพื่อน จ้ะ มันบ่พี่น้อง <laughs> เพราะงั้นจัดไปค่ะแม่นบ่ เพราะฉะนั้นแล้วก็จัดไปค่ะจัดไป อะไรมากมายมาพี่น้อง ความสุขจัดไปค่ะ มันมีแค่เจ็ดเบ้าเลยแค่เจ็ดเบ้า ไอ้ from cooking เนี่ย machine เนี่ย have from my book book make cake เนี่ย seven book เนี่ย inside No too much. But I thinking after I come Thailand, yeah, after after yeah, I stay Thailand long long time, yeah. I buy machine for working, yeah, for working. Too much. อันนี้ little same cooking in room, yes, no sale from cooking cake same inside room, small big. <laughs> อย่างนี้บอกว่าเครื่องมันน้อย มันสำหรับกินในครอบครัว อืม กินในบ้านเขาอ่ะ มันไม่ได้สำหรับทำขาย แต่อย่างนี้ของหวานอย่างนี้เลยทำวันนี้นี่ส่งอยู่สี่ร้านบ่หลายดอก ร้านหนึ่งอะสิบห้าถุง สิบสองถุง ยี่สิบห้าถุง ยี่สิบถุงนั่นแหละ แค่นั้นแหละเขาไปทำทุกมือนะครับพี่น้อง แต่เขาทำทุกมือไม่ไหวแล้วเครื่องมันนอก <laughs> เป็นบอก ทานนั่นหลายเครื่องมันสิออกด้วยค่ะพี่น้อง เครื่องมันสินอกเครื่องมันสินอก นี่เดี๋ยวน้องเชล สุกหลายมันก็ใหม่เด้อพี่น้อง ต้องค่อยๆเบิ่งนะคะ ได้สวยงามกระจ่าง ไม่ได้เพิ่นพี่น้องเพิ่นด้วยเนี่ย แค่แล้วก็มันตัวอืม นี่นะ นี่ก็อยู่เฉยๆนะคะ มีรายได้ด้วยนะคะ ช่วงโควิดเด้อของก็ขายยากเด้อบางเทือนบ่แต่ของอย่างนี้ขายได้เด้อค่ะ เพราะของอย่างนี้มันถูก <laughs> ของอย่างนี้ถูกไหม ของอย่างนี้ถูก ก็เลยพอขายได้มันบ่พี่น้อง ถ้าแพงกว่านี้ขายบอกแล้วค่ะ เขาก็พอขายได้เนาะจะไปเก่งมากใช่ไหม พอทำเพลิน ทำไปมีความสุขมันบอกทำไปจะไปจะไปเจาะจงมาก เพราะว่าบุญบาปนะของนี้นี่ขายได้นะสามมือหมดสามมือหมดนะนะ สี่มือทำเลยแหละ ขายได้ไวมากเพราะมันถูก <laughs> เพราะว่ามันถูกนะคะ ของอย่างนี้มันถูกนะคะ ของอย่างนี้บ่แพงเด้อ นี่ขายของถูก กินอิ่มพร้อม คักบ่ <laughs> กินอิ่มด้วยนะคะ ของอย่างนี้ได้กินอิ่มด้วยนะคะ เอาบ่ต้องไปกินมันดอก ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเนาะ พอได้กินได้ใส่ไป ทำเพื่อกินพ่อเจ้าของกินมั่งให้แม่พ่อกินได้พี่ แน่แม่นบ่ จะไปบอกโอ้ต้องเก่งยังสั้นยังสี่ต้องได้ยังสั้นยังสี่บ่ต้องบ่ต้อง แบบธรรมชาติเฮาอืม เฮาก็บ่ได้ถึงขนาดนั้นแม่นบ่ <laughs> เฮาก็บ่ถึงอดสตังค์ปานนั้นเนาะแม่นบ่ <laughs> พอมีอยู่ <laughs> พอได้กินได้ใช้อยู่เออ ทำนี่คือทำ อยู่ว่างๆอืม แล้วก็อยากจะโซ่สีมือพ่อว่าเจ้าของทำเป็นเออนั่นล่ะ บางคนก็ถามว่าทำเค้กเป็นไหมเค้กนี่เค้กพอเป็นอยู่แต่มันยังไม่มีเครื่อง เครื่องอบเนี่ยโอ้แต่มีเครื่องอบสบาย เครื่องอบเลยค่ะก็เครื่องตีแป้งมันบ่อืมเสร็จ สบายเลยแต่มีนี่สบายเรื่องคุยกันเลย ง่ายเพราะว่าอยู่เมืองไทยนี่นะซื้อแป้งซื้อหยังก็มันอ่านมันออกมันบ่อ่านออกมันบ่เขาก็รู้ว่าสูตรนั่นเขาก็เบิ่งเบิ่งเขาทำมันบ่เขาก็เบิ่งแป้งหยังแป้งหยังมันบ่ต้องใส่หยังใส่หยังให้มันอ่านออกอยู่เมืองนอกมันอ่านบ่ออก หายากแป้งน่ะเออ เรื่องเรื่อง แล้วมุงภาษาด้วย ภาษาของเขาน่ะ ภาษาฝรั่งเศส